พี่บองหลามีเรื่องคนนินทาไม่กลัว
ไม่กลัวคนนินทานี่มันนินทาได้คุยกันนั่นกับพระพุทธรูปเหมือนอย่างเตติง มันไม่มีอะไรแน่นอนสมัยโบราณกูเล่าให้ฟังสักเรื่องมึงลองตั้งใจฟัง
จอย
เรื่องคนนินทาคนไม่จบสิ้น
ปันเพื่อ
เขาว่าที่วัดแห่งหนึ่ง มีพระองค์หนึ่งไปบวชอยู่
ฮาน
เนื้ออายุที่ประมาณยี่สิบเอ็ดปี
เจ้านักแต่ไปบวช
เออลาพ่อไปบวชบวชเรียนวิชาเราเรียนพอรู้หนึ่งพรรษาลาสิกขาบท กันนี้พอมารู้ว่าลูกครบวันซึกแล้วพอกระจากบ้านเคมาแกลบ
ไปน้อย
ไปวัดไปรับลูก
ปันเพื่อลาวมาเกรบ
มาแกลบตัวเล็กๆกัน ไปถึงกาไอ้ลูกขึ้นหนังลังมาลาเจ้าอาวาสแล้วก็พอเดินตามลูกมา ไม่จะนอกจากวัดคุณนินทาแต่ที่คุณนั้นว่าแหล่แหล่แหล่ไอ้เบานั้นเพิ่งซึกแต่แต่ไม่รู้วันเลยพุทธ พอมันเก้ตายเลยไอ้พอมันเดินมันเก้มาใบเนี่ยคุณไม่รู้กตัญญู แค่นี้ไม่เจจำปลื้อพอว่าพอขึ้นเก้ก็ได้ลูกเอ้ยไอ้เพื่อนว่าลูกเบาเดินนะลูกไปตอนนึงเราคุณนั้นว่าแหล่แก้นู้มารู้วันมั้งไม่แก้เดี๋ยวเราลูกเพิ่งซึกไอ้ลูกเดิน มันเก้มาเอง นาเด้ออันนี้พอไม่รู้จำปลื้อพอว่ามานะลูกเก้กันว่ากูกับเก้มึงกับเก้พอกับลูกกันอ่าเด้อ เก้ไปตอนนึงแล้วคนนินทาเราคุณนั้นว่าแหล่แกนู้ก็ไม่แจกวันแกปลบเรา ไอ้นู้ก็เพิ่งซึกปลบลงมารู้วันไม่มาตัวเต่าแต่เก้เปรียบเรือตั้งสองคน ทรมานสัตว์ พอกับลูกกันว่าเก้ก็ไม่ได้เหลืองเนี่ยลงจากลังมา เดินจูมาไปลูกก็ไม่เก้พอก็ไม่เก้ ไปตอนตั้งคนนั้นตัดยางอยู่กลางวัดคนนั้นว่าเล่ๆกูนี่กูว่าไม่บาต้องการรุ่นพอกับลูกกันยังมาแล้วไม่เก้มันจะเดินจูพี่อยู่กูว่าต้องมา ทีนี้ไม่ใจตำปลื้อ เก้ก็ไม่ดีไม่เก้ก็ไม่ดี พอกับลูกคนนั้นไม่ใจตำปลื้อแล้วโกรธสุดๆเก้ก็ไม่ดีไม่เก้ก็ไม่ดีแกตัดสินใจค่ายมาพ้นปรากฏติดร่าง ซอยไล่พันเม็ดหนูจับได้รถใหญ่ กว้างกันแกลุงกูรู้ปรีเลยเลย แกตายพ้นกว้าง
พี่บองหลานี่เก่งหลายอย่างนะ
พอเป็นไรจริงไอ้ปีนี้ แต่เล็กเป็นนักมวย
บองหลานี่เลยจ้ะ
อันในองค์ตองกับน้องซึก ต่อยตีได้นาตีนั้น
พี่บองหลาเนี่ยนะ
เออ
แต่ใจมึงได้หยุด
แต่ละบองล่ามวย
ไอ้อันกูบูเรื่องกูหยุดจะก่อน
จอย
ต่อยไว้ทุกตายไอ้ปอนก็นี่ไปต่อยมวยปอแกไปจำน้ำสวนไอ้น้องไปเรียนหนังสือตีบ ตึงปอแกสั่งว่าบองล่าเออมึงต่อยไอ้หนาลูกนายได้เอาชวนกลับมาแล้ว เออได้ชวนกลับมาในกูรับปากกับปอเลยขึ้นไปยกแรกกาวไว้นัดแบบแม่งควายหนาบืนจัดแต่กูไปต่อยแต่กูไป กูไม่ได้ทำเลยมันเลยมันติดอยู่กับบอกกู
จอย
กูไม่โทษ
อ๋อ
นี่กูลงมายกจ้องยกจ้องขึ้นแล้วไปแล้วกูต่อยเปลี่ยวไว้ละบึนกูต้องประกาศกูลืมตัวกูวิ่งลงพ้น
ชอบว่าเพื่อ
กูต้องว่าตอนนี้ควายแดงนายบองหลาได้สวนกลับไปแล้วกูวิ่งลงมากอดพอว่าพอเออสมหวังแล้วได้สวนลบแล้วพอเออไม่ต้องไปไทยแล้วแม่มันก็จะแปรพ้น
หอมคนการรุ่นไม่ตีแรงปลือกัน
ไม่รู้จำปลื้อดีคุณกันพอบ้าก็แล้ว อันนี้เดี๋ยวพึ่งอยากละเอียด อันนี้ลองไว้การดุมจางมาแล้ว
โอกาสนี้พี่บองหลา
ครับ
ฉันจะเดินทางไปช้อปปิ้งหน่อยนะ
ที่ไปเที่ยวครับ
ใช่ ถ้าใครมาถามเรื่องข่าวองค์ราชินีบอกว่าไม่รู้คำเดียว จำคำว่าไม่รู้และชีวิตจะมีความสุข ตามใจอะไรก็ตามแต่บอกว่าไม่รู้
ไม่รู้
ใช่
ได้
กินข้าวไหมบองล่า
ไม่รู้
เสือตรงต้นหน้าตีกันนะ บองล่ากินข้าวไหม
ไม่รู้
ไปบ้านไหมหรอ
ไม่รู้
เดี๋ยวการติดกัวปั้นตัวไหน
ไม่รู้
ได้เปรียบ ให้ต่อดอย
ว่าไม่รู้
ว่ายืมเหล่าเบิ้ลงอไหม
ไม่อ๋อเนี่ย แต่ไม่ไม่รู้เหล่า ไม่รู้เปรียบกันทุนกันเลย
พี่บองหลา
ครับ
ถ้าใครมาถามว่าฉันอยู่ไหมบอกว่าฉันไม่อยู่นะ เข้าใจไหม ใครมาถามว่าฉันอยู่ไหมบอกว่าฉันไม่อยู่
ไอ้บอกว่าน้องประกาศแก้วไม่อยู่
ใช่ฉันลาก่อนไปเที่ยวก่อนจะได้เป็นราชินีวันไหนเด้อพี่ไอ้พี่จะมีความสุขลาแล้วค่ะ
เว้ยเจ้าเรือนเจ้าเรือน ว้าว ก็โยมง ไม่คน ไม่คนเออว้าว ตำไรอยู่เล่า ลับ ใช่ไอ้หมอ
รับแล้วมึงแรงตำปลีดเลยแล้ว
อย่ากูไม่ได้มาดับรัวกูรับไปแล้ว ไม่คนเออ โอ้ แช่ แช่ นี่คนอะไรก็มาเฮ้ย
มาใบตาเดินนึกว่า
แช่ เปิดตุตี เปิดตุตี เปิดตุตีบอกว่าสิบเอ็ดเอกนายเทนเปิดตุตี ภาษาอังกฤษได้เปิดตูตี เปิดตุตี ไม่เปิด ใช่ไม่เปิดอ่ะ ตู้ใหญ่ได้ปิด ไปยืนเลยหน้าตามอยู่กูอ่ะ เลย อ่าลง สวัสดีกับเจ้าเรือน เจ้าเรือนไหมอันนี้ อันนี้เจ้าเรือน
อ๋อ ต้นเจอก้อยอะครับ
ฮะ
ว่าต้นนั้นเจอก้อย
ไอ้ร้อย
ผมตั้งว่าต้นเจอก้อย
แล้วก็เจอกู
เออเจอไร
เออจ้าไม่โต๊ะแล้วหรือบอกโต๊ะกับกู
เจอไรวะ
ผมเจอแต่เจอบองล่ากับโอ้
ก็ไม่อันนั้นวะ
เม็ดปีแต่ปรีเด้อ
ชื่อบองล่ะ
อันนี้
พอชื่อเพื่อ
จุนจุน
แม่
ปากบุก
คนพี่ได้จักคุณหูตั้งเป็น แล้วน้องเบาจนบายดีเยอะ
ใครอะน้องเบาผม
ดินเอาวะนะ โยป้ายางเราใบนะ กูป้าปุย ไก่หมกไวกิ้งไก่หมกเรือไวกิ้งไว้ใจก่อนจับจอกู อ่าน วังวังมังหัวเธอนะคุยกาจ้ะ นี่ผมมาประกาศก้าว
อันนี้
กับ
ร้อยนะก็ทานวางมือ
กับ
ปกพื้นเรียบร้อยนะจำอยู่ในวังนี้
โยกวนมีด
ไม่กลัวเออกลัวเรากูยกอยู่ในรอบใจนู้น
แต่กูออกมา ชอบใจลูกขี้จันหนูยก
นี่
กับกูอยู่มันลิ้นนะ
อายุคนมีด
กับ
ร้อยก็วือปกพื้นเรียบร้อยนะในยิงเลยจังนาที
ยิงกับร้อยปืนจะมีลูก
ให้ลูกไปหน่อย
ลูกประมาณรอบเหลือกับแม่มันนก การเลี้ยงมันนี่ตอนแต่เราก็ไม่รอดยอมลูกมึง
กูแลกลูกปืนนี่ ไม่ได้ลูกมึงจีนะ อันนี้ปืนไม่ลูก
ถึงยังลูกก็ยิงไม่ได้เนี่ย
ใช่
ยิงกับร้อยหัวจังตัดรูก็ตัดได้ติดกับพวกบ้าอยู่แล้ว มันใจวีได้กู มันเตรียมตัดมาไม่เจ้าได้วีตีปืนนี้ แต่ว่าก็อยากตายกันตรงนู้นกูต้องนอนลงยิง แล้วคนที่อยากตายในตรงบอกปืน
กูลำบากเว้ย
แบงค์ตายโอ้ง
แล้วยิงไม่ได้
มึงควันกับปลาในตองมาเตรียมบอกล่า
ควันปิดเรือของกูก็ติดอยู่ เหมือนกันแล้วของมัน เหนื่อยลูกเจียนเราตัดไม้ติดกันอยู่ นั่นจริงมันจะยิงควันเคยได้ของกู ถ้าเคยอยากอีตายกันว่าต้องเอาก้อโหลดก็มาในปลาแต่กูตอกให้ได้
ลำบากกูอย่าตายก็ดึก เออจัดเวทนา อันดึงน้องบ่าวดูแกก็น้องจีนมึงอ๋อ แบ่งเนาะพอรู้ว่ากูไม่ลูกปืนเนาะ อย่าป้านดันกวนมีดเนาะ กูจับไปตุ้งไปก่อนแน่นะ เออ แค่น้องกูนะมาแต่น้อยมารู้ดู อันนี้จริง นี่ไปไหนไม่จับไปประกาศเก้า ประกาศเก้าเจ็ดไหวปนไปตีหม้อตักเดียว
ตีโมเลย
โอ้นาย ใช่เล่นปนแล้วเพื่อนต้นน่ะ
อย่ามึงอีตีมันละ
กูตีหม้อดู
นั่นแหละมันได้เจอหม้อแล้ว
ให้บ้านนุ่งก้าวกูจริง เราไปตีหม้อด้านนอกดู
อัน พระไม่เหลืองตีหม้อมึงอันนั้นไม่ทำจริงมันต้องรู้จักเก็บตังค์พาลูกไปเที่ยวโลตัส
ไม่ไปในห้างงั้นกูกวางไม่โตไปดูป่าได้เลยของกูไม่คุณ พอก้าวไปตึงได้ยินโอเปอเรเตอร์ดังตุกตี
ที่วันนี้คุณโปรดทราบ ที่วันนี้คุณทุกท่านโปรดทราบ ที่ติดตามมานะคะสวัสดีค่ะในวันนี้นะคะเรามีสำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะคะไม่ติดต่อได้เลยนะคะในข้อท่าค่ะ
รวยไร กว้างไม่ใจโต ไปตีหม้อนู่นร้อยว่าเลย พอเดินออกจากห้องเจ็ดตรงนั้นนะพอตีหม้อเจ็ดเดินออกจากห้องแจ้งโอเปอเรเตอร์ประกาศทันที
ท่านผู้มีพระคุณโปรดทราบ ท่านผู้มีพระคุณโปรดทราบท่านตีตีหม้อครบ สามพัน บาทกรุณารับเอกที่หน้าเคาน์เตอร์ค่ะ
ไปแล้วกูแต่เบ็ดไม่อยู่แล้ว มันเล่นบน ไปประกาศเก้าตานี่ตัวตัดวิทยุก้อนไปแลกก้อนรู้ได้ กีตาร์นี่วันนี้ แหวกวันไปประกาศโอ้ดูดูดู ไอ้ร้อย สถานีวิทยุจาปนสถานวัดนาปลืออ๋อบินบินบินเจ้าตุ้งตุ้งเนี่ยว่าวิทยุ ลงอีไต อ๋อดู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  ตีทำการผู้ใหญ่การ มันเด็กไรจะวิ่งอยู่ลูก
ผมรู้ผู้ใหญ่การ
ลูกผู้ใหญ่
เออ
มานี่ก่อนลูกมามา มาที่พอลุงก่อนมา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  โอ้โห นี่นี่ลูกผู้ใหญ่ โยมันกุดปอบมัน หวัดดีลูก
ผู้ใหญ่มาทำอะไรครับ
ลูกใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใหญ่การพอเราเนี่ย
อ่า ลูกผู้ใหญ่
เด้อ
ลูกแม่ติ๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเมียน้อย
อ่า ลูกแม่น้อยนะ ผู้ใหญ่ตีได้ตายนะกูว่า นี่มาใจนี่
มามามาเลยมาเลยนั่ง
มาเลยนั่ง
เจอแล้ว
มากี่คน
มามาโดนเดียวน้อง
อ่า มารถเลย
จีจีเดินเดินมาเอารถเครื่อง
นี่เดินมาเพื่อรถเครื่อง
เดี๋ยวกูรุ่นมาได้
อ่า ก็บอกว่ารุ่นเลยบักเดินมากับรถเครื่อง กินข้าวหรือยัง
จีจีแล้ว
กินกับไร
จีจีน้องแม่
อ่า ไม่ว่าแกงไร
แกงจุง
แกงไร
แกงจุง
ให้ไรจุง
แกงจุงอะไรดอกอ้อ
อ่า
ดอกเกลือ แกงแกงจุงอะไรดอกเกลือ
อัน
เจอ กินแล้ว
กินข้าวแล้ว
จับ
เออแกงเด็กนี่เว้ย เรียนแกงแกงลูกนะ
จับ
เรียนโรงเรียนเนาะ
เดินโรงเรียนนาปือวิทยาคม
โอ้ ยัง อยู่จันน้อย
เดินจันได้ตุ้น
ไอ้ใจไม่อยู่จันบุญนะ
กวนรัว
อ่า เรียนกับก้อย
นี่เรียนกับพ่อดออึง
อึงน้อย
อึงดีเรียนกันเป็นพ่อดอน
ไอ้เรื่องก็
จันจันจันพ่อดอ
พ่อ
เด้อ พ่อพ่อดอนี่ดม
นั่น
เจอนะ
เรียนให้แกงลูกโตขึ้นหน่อยอยากไปไหนเลย
โตโตขึ้นหน่อยอยากเป็นผู้ใหญ่มันพอ
ถ้าหน่วยได้เป็นผู้ใหญ่เหมือนพ่อหน่วยทำไรกับไอ้หมู่บ้านมั่ง
หน่วยหน่วยได้ที่จานดาวเทียมให้ถูกบ้านเลย แต่แต่ใจนางเอกถูกกำ
กูเหลือกันว่านะ นายอยู่บ้านกันนายเนี่ย เรียนให้แกงลูกนะ
จ้า
เออ ตองก็เคยเป็นไม้
จอนตองนาย
ในตองให้ลุงกว้าง
จอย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 ไก่ จอยจอยจอยไก่จอยไก่ปลาโล จอยจอยควรเจ้าขาว จอยจอยควายเจ้าหน้า จอยคนดึงดัง
กึ่งกัง
ไม่รู้เห็นพ่อกับแม่พ่อกำดึงดึงดึงดังดึงดัง
แหล่ๆที่อื่น
จอยคนดึงดังพ่อพ่อดังกันจักว่า มาเอาตะกะ พอตาบดี พอติงปีดังพอดังวิ่งหนี พอดังวิ่งหนี พอดังวิ่งหนี
ใจเร่งน้อยๆอ่า
จางไรอิน จอพอจอลำตี จอบัตเตอร์ผู้กัน ดอผู้หญิงตรงบาดอได้ดาวนั้นอะไรวะ
ปิดเลยวัน เราจะได้สมปรัน
ดอปนาจมปันดอปดักบุงันดอนางบุญโตตาแป้ง
หน้าเขา
เออ
อ่า
ดอผู้เจ้าดอผู้เจ้าเดินย่อง
ใครเห็นมั้ง
ไม่เห็นเหมือนโนเนนไม่มอง
อ่า
จอจอตรงนี้มน
โตได้มาบุญเด่นแล้ว
พอพึ่งไม่กวน พอใบไม้จากลมพออะไรวะ มัวแล้ววันนั้น พอปลาตาคม พอพึ่งกำลังพอกว่าตรงนั้นตรงนั้นดัง พอวันดาดัง มามาดึกครับพอนักเกียร์ไหน อเรืออเรือเรือใบ
เดี๋ยวน้อย
ที่ปัจจัยนี้
ไอ้แกปรีด ตุ่มน้อย
ทีนี้ก็ดักโลด
นี่แกปรีด เราเรือไปไป
เออรอเรือไปไม่ใช่จอรอเรือไปนะ
เออ
รอเรือไป รอลิงไปดาว วอเห็นจำนำ
อ๋อ ไร
ปลารอรถเลย จอรอโกจานาไม่มีคน
เงียบเหงา
เออ ไอ้เรื่องอะไรวะ เราผู้เฒ่าเรือนน้องนอนเนี่ยราว
อย่าลบมาเตะเดิมนะ
นอนอยใจฟ้า ดอตุลาเข้ามาหนอง นองอ่างนั่งยองกันนะกู้แยงโบง
ตกใต้รถบ้าบ้า รวยไรไม่รู้แหละ ดื้อไตนี่ลูกผู้ใหญ่การ
เจอ ดุงดุงเออ
ใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอหน่อยบ้านหน่อยไปเที่ยวกันเนาะ
พาน้อยไปเที่ยว
ตับ
เที่ยวเนาะ
พอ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 เที่ยวไปเที่ยวดิ
เที่ยวไหนก็
พอไปเที่ยวดิ
ดีน้อย
พอไปเที่ยวมาดอกดอกดอกดินั่น
อ๋อ เที่ยวจันดีกันน้อย
พอไปเที่ยวอันจะมีหน้านี่ก็ไม่รู้
อ๋อ ไปรถรอ
พอไปรถที่รอ เดี๋ยวเดี๋ยวพอหน่อยแกเข้ารถที่รอลงไหนได้เลยเนาะ
กลับไปพื้นนี่นี่
เดี๋ยวนี้แกตุกได้เรือไปได้
เรือปืนนี่
เรือเรือห้างเรา
แต่ที่รอได้ตุกเรือเจ้า
เรือที่รอกันดีๆว่าวันนี้พอเรือในร้านเพื่อตาย
ตายหลงลงเลย
นี่แหละก็
เฮ้
ตัวเราใหญ่ก็เราได้เลยแม่
ไอ้เอิร์ด
กระบุง
เดี๋ยว
ลุงไม่ได้เราไปเดี๋ยวดิ น้องไปเดี๋ยวแต่ดิน้องไปปปาจะล่ามกันเนาะ จะล่ามมันตัวในเนื้อเป็นเกลือมันเลย
จะล่ำ
เออ
เนื้อเป็นเกลือกับมันมา
ไม่
เนื้อขี้กลาด
ไม่ดีก็
พอพอจะล่ำทำเพื่อ
ปวดว่าเดี๋ยวต้องกับเราก้าวเดี๋ยวมือเลย
ไปผ่อนผ่อนตีวันนี้ ไปไปตามพ่อมาบอกว่าลูกธุระไปดูไป
เดี๋ยวดุงดุงรอหน่อยดูดูนี่นะ
ครับ
เดี๋ยวน้องไปตามพ่อมาไหนนะ
ครับ
ดุงรอหน่อยดูนี่นะนะไปไหนนะ
ครับ
นอนนอนนอนไปเลยนะ
ครับ
นอนนอนไปเลยดิ
ไปจะตี ว่าไงได้ไป ไปตรงนี้แล้วเดี๋ยว
พอไปถึงเราเนี่ยกว่าจริงแล้ว
ให้เรามาได้แล้ว
เดี๋ยวเราบอกบอกว่าหน่อยไปเลยนะ
เดี๋ยวไปจะตั้ง โอกาสนี้ก็เชิญท่านผู้ใหญ่การมาพบปะกับพี่น้องเพราะท่านเป็นผู้นำเป็นนายบ้านตรงนี้ ก็เชิญเป็นเกียรติอย่างสูงกับท่านผู้ใหญ่การมาพบพี่น้อง โอ้ นี่นี่ผู้ใหญ่ โยมันด้น นี่นี่ผู้ใหญ่ โยมันด้นต้มไม่เซ็ตอยู่ มันไม่ สวัสดีกับท่านผู้ใหญ่ มันไม่
ผม ไม่แต่มือนั่น
ก้อย
มือสวน แม่สามารถอุ่นดีนะไอ้มานั่นนี่นี่ มีปัญหาอะไรนี่นะมึงล่าและปุ่นอุ่น มันนี่นี่ นี่จะเตือนว่าในบุดบุดมันนะ นี่
กินอะไรแครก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 
น้ำมู
กินได้อยู่น้ำหมู
ลอย ลอยออกจากตัวมูเกี้ยวบุดมันนุ่มหลอดดอง คนแปลก ติดตั้งปากนุ่มน้ำ เอาลิ้นควักควักควักไอ้อมมาเต็มปากแล้วกลืนกลอก มันมันเค็มเค็ม หรือนุ่มยาตะอ้อปอ แย่งเข้าไปในหลุม กั้งมาน้ำหมูก้าวกับนุ่มยาตะต้นไหนดี แต่แต่จักแล้วต้องลุด
แม่เอ้ยแม่ พ่อจะดูคนหน้าโรงหลากผ่านแล้ว
ตาละละละตุ่มได้ก้อง ไอ้ละไปตุ้งปตาติก แล้วมัดปากไอ้แน่น มึงก็ติดในกัดตายเลยหนังจุ๊บ
ไปบ้านจะตั้งนี่มาประกันเก้า
เนาะลัดลุนเนี่ยนั่ง
ก็เชิญกับท่านนี่ ตุลาตัดวัตีร้องขี้นกนั้น เชิญประการกับเจ้าของท่านนี่ ปนจอไปแล้วอ่ะ
ตำเพื่อรู้แล้วนั่นนั่นนี่ ที่นี่ละตานี่ใต้ทีวีอีต้นสาม
เอาจองเงินนะจองร่ำปุ่นจู
นี่นี่อาจารย์นี่ตัวละตัดเหออนตบทออนเจ็ด นั่นนี่ ออนเจิมไอ้ตั้น ติดตามในอ่านมาเลยที่ตุน จุ่มตั้งเสียงตอง
น้องแมงปอชนทิชาครับ ผลงานเพลงของพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์คนดังลืมหลังควาย อันนี้อ่า อันนี้ประกาศเก้าก่อน สถานีวิทยุหรือโทรทัศน์รวมกันเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยประกาศข่าวราชสำนักในเขตพื้นที่ราชฐานมหานครดินแดนราชวิถี ผู้ที่มีความสามารถยิ่งก็ได้ใจกันดีเดินทางไปยังสถานที่เถื่อก็มรณะสถานที่ดีมีทรัพยารักษาทรัพโลกรักษาองค์เจ้ากว่ายิ่งจันติมาพรพระองค์ราชินีให้จากการประชวนได้ใจใจงานเป็นผู้ยิ่งในใจงานกว่าใจสุริยาเป็นผู้ใจในงานกว่ายิ่งจันติมาพร จบข้าวในราชสำนักสนับสนุนโดยปุ๋ยเรือไวกิ้งปุ๋ยไข่มุกเรือไวกิ้งปุ๋ยดีจากเกษตรกรยอมรับ สนับสนุนรายการนี้ต่อไปชมโฆษณาอีกสักช่วง
ยาน้ำเบบี้ดอล ยาน้ำเบบี้ดอล สำหรับสุภาพบุรุษหรือสตรีที่ต้องการจะใช้เก็บยาน้ำเบบี้ดอลไว้ในบ้านเป็นยาสามัญประจำครัวเรือน สำหรับสุภาพบุรุษที่ต้องการจะใช้ยาน้ำเบบี้ดอลท่านต้องเขย่าก่อนดื่มสุภาพสตรีสบายสบายท่านไม่ต้องยุ่งเพราะยาน้ำเบบี้ดอลจะขึ้นไปเขย่าท่านเอง
แล้วโปรดข้าวหรือเจ้าดัง ว่ามามาแล้วทั้งนิเวศนาพูลาย แล้วโปรดข้าวหรือเจ้าดังทั้งนิเวศตัวก็แค่ได้รู้ความ ตามวิธี เทียบประกาศตามมุงมานาคนดีบารมีองค์เจ้า และจะได้เข้าวิวาห์ หากว่าเป็นผู้หญิงที่ปลดปลิ้งจอมใจเธอนำยามาได้ มาจูไฟมา จะจะแจ้งให้แต่งงานเรื่องการวิวาห์กับองค์พระเจ้ากว่า แต่งกันที่พระราชัย หากผู้ชายนำยาได้ผู้ปลดปลิ้งจะแต่งกับฝ่ายหญิงที่ป่วยกาย หากแต่มาวันไหน จับก้าวแล้วคนในเรือหน่วยนา ตื้อจัดจาแล้วนำกายาจงรีบไปตั้งไว้ไว้พูนใน แล้วจะยกไม้กับแฟนแฟน ว่าดอกไม้กับแฟนแฟนว่าตั้งไว้ไว้พูนใน ยกไม้ แฟนแฟ
ให้เจ้ารู้ว่าข้ายังรอเธออยู่คนดี หวนคืนมาที่ตรงนี้เราเคยรักกัน วันคืนผ่านไปเนิ่นนาน สาวเจ้าไปอยู่แห่งไหน ยังรักเธอสุดหัวใจ ห่างกันไกลหัวใจฉันยังรอเธอ วนดาวที่ลอยบนฟ้าฟ้า ช่วยพัดพาความห่วงหา ของข้า ที ให้เจ้ารู้ว่าข้ายังรอเธออยู่คนดี หวนคืนมาที่ตรงนี้เราเคยรักกัน นานแสนนานที่เจ้าจากไกล สุดคู่หัวใจ ของข้านี้มันเศร้า มอง เมฆหมอกมัวดำ สักวันคงส่องแสงทอง ฟ้าสายวันพอง สักวันเจ้าคงกลับมา วนดาวที่ลอยอยู่บนฟ้าฟ้า ช่วยพัดพา ความห่วงหา ของข้า ที ให้เจ้ารู้ว่าข้ายังรอเธออยู่คนดี หวนคืนมาที่ตรงนี้เราเคยรักกัน นานแสนนานที่เจ้าจากไกล สุดขั้วหัวใจ ของข้านี้มันเศร้า มอง เมฆหมอกมัวดำ สักวันคงส่องแสงทอง ฟ้าสายวันพองสักวันเจ้าคงกลับมา